ยายอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ภาวินทำอะไรคะลูก
โอกาบูด
ภาวิน โอ้โห เดินทางด้วยรถเมล์เหรอคะ ครั้งแรกนะคะที่ภาวินขึ้นรถเมล์ ตอนนั้นภาวินเคยนั่งรถเมล์ไปสนามบินอยู่ นี่คือรถของเรา น้องเอด้า น้องเอด้า โอ้โห นั่นก็สนุกสนานมีความสุข อันนี้ภาวินนั่งดีๆ อันนี้มันไม่พาซ่า มัน ภาวินต้องมีที่เสริมก้น ไม่ได้เอาที่เสริมก้นมา โอ้โห ใส่เสื้อเชส แล้วก็มาเที่ยวนั่งรถเมล์เหรอคะ
Exempel.
จริงๆอะขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแหละ แต่นั่งรถเมล์ก็ได้อีกแบบหนึ่ง สนุกไปอีกหนึ่งแบบใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่นั่งรถป๊าป๊าปีวันนี้โอกาบูด
อ๋อ วันนี้ภาวินได้โอเกอร์บูสค่ะ ดูบูสสิคะ คันใหญ่ไหมคะ คันใหญ่ไหมคะ ฮะ
มันใหญ่
มันใหญ่เลยใช่ไหมคะ
เลย
แล้วเราก็มีอะไรคะ มีบอลวางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มีบอลวางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เขา bussen stannar แล้วเห็นไหมมีคนขึ้นมา แล้วถ้าภาวินจะลงภาวินก็กดกิ่งได้ สนุกไหมคะ เดี๋ยวปักมาให้เหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวมาช่วยอ่ะ
อุ๊ย มีคนนั่งด้วย
นี่อะไร เขาก็นั่งสิ ก็ที่มันเยอะเขาก็ต้องนั่ง
Forskningsavdelning.
สนุกไหมลูก ไปเรื่อยๆ รถเมล์สวยไหมคะ รถเมล์ต่างประเทศ มีจอบอกพร้อมว่าจะลงที่ไหน กี่นาทีถึง
มาม่าเอลซ่า
มีสายให้รัดสายเบลทุกที่นั่ง มีสายเบลทุกที่นั่งนะคะ
อ้าว บูเต้นแต่หน้าอ้าว บูเต้น
แล้วก็กด ถ้าจะลงก็กดนี่ค่ะ stop มีให้หลายจุด จะลงตรงไหนก็มีให้หลายจุด มีข้างบนก็มี กด stop แล้วรถเมล์เขาจะรู้ว่าจะกดตรงไหน ลงตรงไหน
อันนี้กดต๊อกสีแด
ถ้าจะลงค่อยกด
ง
ถ้าจะลงค่อยกด ถ้ายังไม่ลงก็ไม่ต้องกด เหลืออีก4 นาทีนี่เราจะไปที่ Gamla Linköping อีก 4 minuter
Västermattias väg.
อ่ะแล้วยังไงเนี่ย เราต้องเอาลูกเข้ารถเข็นก่อนไหมคะ เดี๋ยวน้องเอด้าจะไปเข้ารถเข็นแล้วค่ะ โอเค bye bye
โอ้ยยังอีก4 นาทีอ่ะ